สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเอ่ออยากจะเล่าให้ฟังถึงผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งค่ะ ที่ตัวเองอ่ะใช้แล้วรู้สึกว่ามันว้าวมากๆเลย แค่คืนเดียวที่ใช้ไปนะคะ พอดีว่าตอนนั้นเนี่ยมีพี่คนหนึ่งที่รู้จักกันนะคะเขากำลังจะทำแบรนด์เขาก็เลยเอามาสก์ตัวเนี้ยมาให้เราลองใช้ เดิมทีเราก็บำรุงทุกๆวันเหมือนทุกๆคนนะคะก็คือก่อนนอนก็บำรุงตื่นเช้ามาก็ทาครีมอย่างงี้ใช่ไหมคะแล้วเราก็รู้สึกว่าทาไปแต่ละวันเนี่ยในทุกๆสามเดือนหรือหกเดือนก็รู้สึกว่าจะต้องเปลี่ยน ตัวที่บำรุงอ่ะเพราะว่ามันมันเริ่มไม่เห็นผลละแต่พอพี่เขาเอาตัวเนี้ยมาให้เราใช้อะค่ะเป็นเป็นตัวมาร์กหน้าเมื่อก่อนเราเข้าใจว่ามาร์กหน้าคือต้องเป็นแผ่นแล้วก็วางแปะลงไปแต่พี่เขาได้เอามาร์กตัวนี้มาให้ซึ่งมันง่ายมากสำหรับคนขี้เกียจเช่นเรา <laughs> ก็คือแค่ทาไปแล้วก็นอนไปเลยอะค่ะรู้สึกว่าเออจากเมื่อก่อนเนี้ยทาแล้วมันก็ไม่แตกต่างอะแต่ตัวเนี้ยพอตื่นขึ้นมาปั๊บแล้วล้างหน้ามันรู้สึกมันดูมันผ่องมันแบบกระจ่างขึ้นอะหน้าหน้าแบบสว่างขึ้นในวันรุ่งขึ้นเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันดีนะพอเราใช้เราชอบเราก็ใช้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆจากหน้าที่เป็นคนรูขุมขนกว้างอะค่ะก็กระชับแล้วก็หน้ามันน้อยลงแล้วริ้วรอยที่เคยมีมันก็รู้สึกว่าเออมันจางลงมันมันง่ายจริงๆแล้วมันไม่ได้ง่ายแค่กับผู้หญิงค่ะกับผู้ชายก็ง่ายเหมือนกันเพราะว่าอย่างแฟนอย่างเงี้ยเขาจะเป็นคนที่ไม่ค่อยทาบำรุงอะไรเลยแล้วคนที่ไม่บำรุงเนี่ยค่ะจะเห็นผลได้ไวมากเพราะตัวนี้มันมีสารสกัดที่ลงลึกถึงระดับเซลล์ผิวทำให้การฟื้นฟูของผิวมันชัดเจนมากค่ะทาแค่ตัวเดียวก่อนนอนอย่างของผู้ใหญ่เนี่ยคือเราก็ให้คุณแม่คุณพ่อได้ใช้ตอนแรกก็ลังเลว่าเขาจะชอบหรือเปล่ากลายเป็นว่าพอหมดปุ๊บก็บอกว่า ซื้อให้หน่อยได้ไหมเราก็รู้สึกว่าโอเคนี่แหละคือตัวที่ตอบโจทย์กับเราแล้วก็ครอบครัวเราจริงๆค่ะข้อดีของตัวนี้ก็คือว่ามัน มันไม่ต้องทาทุกวันนะคะเพราะว่าเหมือนกับถ้าเราปลูกต้นไม้อะค่ะการรดน้ำก็เหมือนกับที่เราทาครีมทุกวันต้นไม้จะต้องนานๆจะใส่ปุ๋ยทีหนึ่งเพราะปุ๋ยหนึ่งครั้งก็จะเข้มข้นก็เหมือนกับตัวมาร์กตัวเนี้ยที่เรามาร์กลงไปแล้วความเข้มข้นมันจะสูงอยากจะบอกต่อตัวเนี้ยให้แบบให้ตอบโจทย์กับทุกๆคนเหมือนที่ที่เราแล้วก็ตัวครอบครัวเราได้รับตัวนี้เลยค่ะเฟลิเซียนะคะ Sleeping Mask นะคะ เฟลิเซีย Sleeping Mask เนี่ยข้างในนะคะจะเป็นอนุภาคทองคำจากสวิตเซอร์แลนด์วิธีใช้ง่ายมากเลยคือในคืนไหนที่เราจะมาร์กไม่ต้องทาบำรุงอย่างอื่นเลยนะคะวิธีง่ายๆเลยดู ทาลงไปบนผิว ทาประมาณนี้เลยทั่วใบหน้านะคะก็จะเป็นเหมือนกับมีหน้ากากสีทองๆบนใบหน้าแต่ว่าก็จะไม่ได้หนามากนะคะไม่ต้องตกใจจะติดหมอนไหมไม่ติดค่ะแล้วกลิ่นก็หอมด้วย พอตื่นเช้ามาค่ะ มันจะยังพอมีทองหลงเหลืออยู่บ้าง แต่ว่ามันก็จะซึมลงไปแล้ว วิธีง่ายๆก็แค่ล้างหน้าออกเท่านั้นเองค่ะ แนะนำเลยตัวนี้ไม่ผิดหวัง ใครที่อยากมีผิวหน้าสวยใสนะคะ ง่ายๆเลยก็ใช้เฟลิเซียมาร์กก่อนนอน ไม่ต้องใช้ทุกวันอาทิตย์ละ หนึ่งถึงสอง วันเท่านั้นค่ะ หลายคนอาจจะสงสัยนะคะว่าตัว Sleeping Mask ที่โปรแนะนำเนี่ยว่ามันใช้ดีเพราะอะไรนะคะ เพราะว่าเขามีสารสกัดหลักค่ะจากอนุภาคทองคำสวิตเซอร์แลนด์นะคะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ ริ้วรอยต่างๆตื้นขึ้นค่ะ และอีกตัวหนึ่งที่สำคัญก็คือเซลล์ต้นกำเนิดใบกุหลาบจากเทือกเขาแอลป์นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของ ทำการที่เข้าไปบำรุงฟื้นฟูผิวถึงระดับเซลล์ค่ะ ตัวนี้เลยทำให้
Okay.
ให้ผลลัพธ์ที่ดียิ่งขึ้น แล้วใครนะคะที่อยากให้เรารีวิวแบบนี้นะคะ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้นะคะ และก็อย่าลืมนะคะติดตาม Pensuk Cosmetics ได้นะคะ ทั้ง Facebook Fanpage นะคะ Pensuk Cosmetics หรือว่าจะช้อปปิ้งได้เลยที่ใน Shopee นะคะ Pensuk Cosmetics เป็นภาษาอังกฤษ แล้วก็ Line แอด pensuk Cosmetics ค่ะ ค่ะ และใครที่ชอบคลิปแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ